ไปเด้อน้องเพิ่นรับได้
รับรับเลย
รับเลยได้อันรับเลยได้อฮะ
อืม
แต่เด้บาทนี้เนาะ
โอ้หลายนะว้าวเป็นปึก
จากตับอ่ะนะสองปึก
สาม
จังหวะ
สามตับพุ่นไปจักจักแหนบ
จากมึกจากแหนบเด้บาทนี้เนาะ
มึงตายเลยบอกกัน
นับ
อันหนึ่งสองสาม
เอาไซน่ะกูเห็น
อ่า
อ่านับมันก่อนนับมันก่อน
จากใบเด้อันนี้เนาะ
น้องตบีนับก่อนเนาะ
หนึ่งสอง
กราบสบายดีพี่น้องสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพี่น้องเอ๋ยเนาะ พบพ่อกับตู้สิทธิ์ปันสุขอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย โดยเสาร์วันเสาร์พี่น้องเนาะวัน พักผ่อนของหลายๆคนเนาะหลายๆคนอาจจะได้พักผ่อนใน วันเสาร์วันอาทิตย์พี่น้องเนาะอาจจะเป็นวันหยุดพี่น้องเอ๋ย สบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าสิเป็นอ่าพี่น้อง เอฟ ซี อยู่ทางฝั่งไทย พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ทางฝั่งลาวและพี่น้อง เอฟ ซี อยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเอ๋ยก็ยินดีต้อนรับ เนาะ อ่ามารับมาชมน้ำกันเมื่อนี้พี่น้อง โดยพี่น้องปีใหม่เนาะกะ ส่วนหลายเนาะส่วนหลายตุสิทธิ์กะสีอ่าออกไปแนวทางที่ว่าช่วยเหลือเนาะช่วงนี้ แต่ในคลิปนี้พี่น้องในคลิปนี้ กสิมาปั่นถึงอ่าสุกแล้วก็ปั่นหักน้ำพี่น้องเนาะเพราะว่า หักเลยพี่น้องอันนี้หัก บ่แม่นหักข้ามโค้งได้พี่น้องปั่นนี้เนาะ หรือว่าหักข้ามทวีปพี่น้องเอ้ยอ่าหักข้ามทวีปเลยเนาะ อันตุสิทธิ์ขึ้นมาเท่านึง เพื่อนหลังนี่ครับพี่น้องจื้อเนาะก็คือว่าเพื่อนน้องพอลล่าเด้พี่น้องอ่าเพื่อนน้องพอลล่าเนาะ ตู้สิทธิ์ก็เคยอ่าเอาเงินมามอบให้เพื่อนช่วงวางสีฮอดปีใหม่นี่แหละพี่น้อง ล้านหนึ่งเนาะล้านหนึ่งบอกตู้สิทธิ์ก็บอกคอยจื้อบันไดเนาะอ่าเพราะว่าเวียกหลายและมามื้อนี้อีกเนาะมามื้อนี้ก็มีแนวมาเซอร์ไพรส์เพิ่นพี่น้องเนาะมีแน่นอนเนาะทีมงานปันสุขไปทางไหนต้องมีความสุขและก็ต้องมีของไปเซอร์ไพรส์เนาะ ให้หลายๆคนได้มีความสุขและก็ได้มีฮอยยิ้มพี่น้องเนาะอ่าอันนี้ก็เช่นกันพี่น้อง กะทั้งนี้ทั้งนั้นกับผู้ใหญ่เนาะผู้ใหญ่อยู่ทางผู้แหละ ต่างประเทศเนาะอยู่ทางต่างประเทศอยู่คนละโลกอยู่คนละ ทวีปเนาะ เพิ่นได้มอบหมายให้ มีภารกิจ เอาให้มาหาน้องพอลล่าเนาะอ่าน้องพอลล่านี่ก็เป็นอ่า เด็กอีกคนนึงก็เป็นเด็กดีแล้วก็เป็นสาวที่ว่าน่าฮักเนาะเป็นคนงามว่าสันสาพี่น้องเอ๋ยเนาะ โดย อ่าเมื่อนี้ก็มีของมาฝากพี่น้องเดี๋ยวมีแม่อาจจะเป็นยัง เดี๋ยวเขาจะไปรุ่นน้ำกันแต่มอบให้น้องตัวบี้เนาะมอบน้องตัวบี้เป็นคนจัดการเป็นคนถือพี่น้องเอ๋ยอ่า ทางผู้บ่าวก็อยู่ทางประเทศสวีเดนบุแหละพี่น้องเนาะทางผู้ใหญ่ก็ได้ โอเคพี่น้องกะขอเซเว่นเด้อพี่น้องเด้อขอเซเว่นอ่าขอเซเว่นเนาะคือว่าอยากสีเท่ๆนี่พี่น้องเปลี่ยนบรรยากาศเนาะให้ เอฟ ซี เห็นมื้อนี้ก็มาครับรถคู่ใจพี่น้องป้ายก็ยังบ่ได้ซ้ำพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องก็จะเข้าไป อ่าหาน้องเพิ่นกะตุชิตกะ ฝากพี่น้อง เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ทีมงาน ปันสุขของตุชิตนะเด้อพี่น้องเนาะ อ่าขอให้หลายๆคน สมหวังในปีนี้เนาะทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องความหักเรื่องเงินเรื่องทองพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องไปเจอกันกับน้องไปเลยไปนั่งลมน้ำกันเนาะ สบายดีน้อง
สบายด
สบายด
พอลล่า
ี
สบายีดี
น้องพลา
อืม
สบายดีปีใหม่
โดย
บ่ได้เห็นกัน เป็นปีเนาะ
โอ้เป็นปีพุ่นแหละ
เห็นกันปีหนึ่งเนาะ
โดย
ปีหนึ่งปีหนึ่ง
ตาหักคือเก่าตาแพงคือเก่าพี่น้อง
แม่น
แต่เพลงเก่าๆ
แมน อ่า
ได้
จากปีปีนี้ปีใหม่เบิดแหละอายุจากปีปีนี้
ยังสิบแปดอยู่
ยังสิบแปดคือเก่า
สิบแปด
โดย
ยังมาฮอดเดือน
โดย
เดือนได้ฮอดสิบเก้า
อีกโดนประมาณ เดือนแปด
เอ
เดือนแปด
เดือนแปด
า
โอ้
โดย
โอ้ยังเจ็ดเดือน
โดย
โดนเติบเนาะ
กินน้ำก่อนเด้อค่อยกินน้ำก่อนล้มไปรถ
โดยโดย
ค่อยหิวน้ำ
เป็นไรสบายดีอยู่บ่
โดย
กินข้าวกับหยังมื้อเช้านี่
มื้อเช้านี้กินข้าวกับปิ้งหมู
ปิ้งหมู
โดย
ฟันยังอยู่บ่เมื่อคืนนี่ เราสิฟังดู
บ่ได้ฝันหยังบ่เมื่อคืนนี้
ฟันอยู่บ่แบบฟันดีฟันแบบ
ไม่ได้ฝันว่าช่วงไหนมาหา
แนวฟันนะนะมีอยู่บ่
อ่าเนี่ย
บ่
บ่ได้ฟันยัง
บ่ได้ฝันหยังรับทานกะลีเนาะ
เอาแล้วฟัน
สนิท
ฟันแบบ ถึกเลขถึกยังอะนะ มีบ่
<laughs>
บ่
บ่ได้ฟันเออ บ่ได้ฟันอย่างเลยเนาะ
เลย
นั่นว่า ฟันนั่นฟันนี่มีแนวไหนเมื่อนี่
แม่นเนาะ
อ่า
จังซี้ฝันร้ายกลายเป็นดี
แม่น
อยู่เรือนกับไผซะ
อยู่กับแม่เฒ่า
อยู่กับแม่เฒ่า
โดย
อยู่กันสองคนบ่
แม่น
แม่ไปใช่จ้ะ
แม่ไปหยาดเตา
ไปหยัดเตา
โดย
อืม
อยู่บ้านเจ้ามีบุญบ่นี่คือประกาศ
เพิ่นเฮ็ดหลังคาใหม่
เฮ็ดหลังคาวัดบ่โอ
โดย
้ หลังคาวัดเนาะเลยประกาศบ่ออกไม่ออกญาติโยมมาซอยเนาะกับศรัทธา
อืม โดย แม่นบางเทื่อบางคนก็อยากช่วยทำบุญเนาะ
แม่น
สมทบว่าซั่นซะ
เป็นประกาศแม่น
แม่นบ่
โดย
โอ้ปัจจุปัจจัยเลยเนาะอ
แม่น
แม่นื
ม
ใจ สนาบุญพี่น้อง
เฮือนเฮือนขังวัดเด้อนี่เนาะ
แม่น
ยามบุญนี่ม่วนได้นี่เนาะ บุญ
บ่ม่วนปานใดนอนบ่หลับ
บุญ
นอนบ่หลับ
อ๋อบุญของเข้าบุญยังก็มีเบิดบ่แต่ละปี
เสียงตู้ดัง แม่น
บุญบั้งไฟมีบ่
บ่ ยังบ่มี
บ้านพี่ยังบ่มีเนาะบุญบั้งไฟเนาะ
แม่น
มีแต่บุญของเขา
บ่บ่เคยมีบ่
อันนี้ก็ยังบ่รู้แต่บ่เคยเฮ็ด
แต่น้อยจนใหญ่มานี่บ่เคยเห็นบ่
คือสิแม่น
บ่อ้ายก็ตั้งแต่อ้ายแต่น้อยใหญ่มาบ่เคยได้ยินเนาะบุญบั้งไฟบ้านพีนเนาะ
แม่
แต่ได้ยินแต่บุญบั้งไฟบ้านโคก
บ้านโคกบ้านโนนยาง
บ้านยาง
บ้านโคกบ้านโนนยางนี่
แต่เซโนเนาะ
นาจารย์จักมีบ่นาจารย์
น้าจานนี่ก็อยากมีอยู่แต่
มีบ่
มีมี
โคกน้อยโคกใหญ่นี่มี
มีมี
บุญบั้งไฟแล้วก็อยู่เซโนพี่น้อง เอาบ้านพีนนี่
พินใต้พินเหนือนี่ยังบ่เคยได้ยินเนาะ
รักษานี่
มีก็น่าจะดีนะเพราะว่าเป็นบ้านใหญ่เลยเนาะของมือนี่เนาะม่วนอีกอย่างมันอยู่แคมทางเลยม่วน
แม่น แม่น
อยู่ทางใหญ่นี่
ติดทางอย่างเลยเนาะ
อ่า แมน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 
นี่ติบุญกองเข่าติ
<laughs> บุญวัด
ปี ปีใหม่ปีใหม่มานี่มีแฟนหรือบ่ ฮะ
บ่
ยังบ่มี
โดย
เนี่ยปีใหม่มาเลยมีแฟนน่ะยังบ่มีเนาะ อ่า
ยังโสดคือเก่า
โดย
ปีไก่ปีเก่าปีใหม่ก็โสดเนาะ <laughs> อยู่กับพี่ตู้คือเก่าเนาะ
โดย
น้องไปใช้สามมื้อนี่
น้องไปหลิ้น
ฮะ
น้องไปหลิ้นเลย
ไปลิ้นโอ้
เจ้าบ่ได้ไปลิ้นบ่เจ้า
บ่
อืม
แต่ละมื้อนี่เฮ็ดหยังน้องพลาเฮ็ดหยังแต่ละมื้อ
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนเสาร์อาทิตย์เด้ซะ
เสาร์อาทิตย์ไปเฝ้าร้าน
อ๋อเผาห่านซอยแม่แม่เฒ่า
โดย โดย
คือไปโรงเรียนนี่ยังขี่รถจ้างไปบ่
แม่น
จ้างไปคือเก่าเนาะ
โดย
น้องอะน้องน้องขี่หยังไปซะ
น้องขี่รถถีบไป
นั่งขี่รถถีบ
โดย
ไกลบ่โรงเรียน
ก็บ่ไกลปานใดประมาณหลักปลาย
คือว่าเฮามาตอนนั้นเฮาก็ถามเลยเนาะ
ไป ข้อยลืม
แม่น
ถามอีกบ่เอา
แม่นข้อยลืมเพราะว่ามันไปนำปีเก่าไปเลย
เอา
เริ่มต้นปีใหม่ถามมา
<laughs> แม่นเริ่มต้นปีใหม่ถามใหม่
เริ่มต้นปีใหม่แล้วก็ถามใหม่อีก
แม่น
เอา
นั่นเอฟ ซี เพิ่นก็ลืม
อ๋อ
<laughs> เพราะว่าข้อยยังลืมเด้
น้องพอลล่าเด้อพี่น้องอันนี้เด้อ
โดย
คือเคยเคยมาหาเพิ่นจะได้
แม่น
แต่มียูทูบเบอร์มาหาหาอยู่บ่
ก็มีอยู่
ยังมีมาอยู่บ่
โดย
อืมยังมีมาเนาะ
โดย
ทั้งเพิ่นมาเพิ่นก็ มีข่าวดีข่าวหยังว่าบอกอยู่บ่
ยัง
มีแต่เพิ่นมาถ่ายมาลิ้นน้ำไปชื่อ
โดย
มาเปิดใจบ่
โดย
อ๋อ
ตั้งแต่เปิดใจมานี่ยังบ่มีสู่มีแฟนบ่ซะ
บ่
ย้านว่ามีหลายช่องมาถ่ายเนาะ
ยัง ยังมีคนคุย
ย้านว่ามีคนคุย
คนคุยคนลมมีอยู่บ่
ก็มีอยู่
อืมมีอยู่แต่ว่ายังไม่ได้เจอกันบ่
โดย โดย
เพิ่นว่ายังยังบ่ปิดใจเนาะ
โดย
อยากอยากมีคนปิดใจอยู่บ่
โดย
มีปิดใจคือว่าแบบมาขอเป็นแฟน แต่ก็ล่มผู้เดียวอย่างสินะจริงจัง
จริงๆจังๆนี่เนาะ เออ
โดย
ยังบ่มีแบบนั้นเนาะ
แม่น
อืม ยังบ่มี
คะแนนมาน้องพอลล่า มี ผู้บ่าวเป็นคนไทย
โดย
สมมติอันนี้เรื่องสมมติอ่าให้
อ่า
โดย
สมมติในจักบาท
จักบาทเนาะ
มักหักแล้วนี่กับผู้บ่าวฝั่งไทยนี่
อืม
น้องพอลล่าเฮียนห้องใดก็
มสี่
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 ทำว่าเฮียนจบปุ๊บ
โดย
เพิ่นชวน สร้างครอบครัว
แต่งงานในสิบ่
แต่งงานจังซี่เพิ่นมาสู่มาขอสิพร้อมบ่
โอ้ เจ้าสิว่าจั่งใด
คันเรียนจบก็น่าสิ
พร้อม
พร้อมอยู่ โดย
แนะบัดเรียนจบพุ่นแล้วค่อยถาม
โดย
เรียนจบก็พร้อมเนาะ
โดย
แต่ก็ต้องคุยต้องลมกันเนาะเบิ่งนิสัยใจคอกันก่อน
โดย
อันนี้ถามแบบว่าถ้าว่า มีผู้สึกใจอหลี
อืม
ลมกันฮอดพ้นอนาคต
อืม
โดย
อานะ
โดย
กล้าบ่แต่งงาน
กล้าอยู่
กล้าเนาะ เพื่อเจอผู้เอาเขาเอาเพิ่นเอาแท้เอาจริงเด้
เห็นว่าตกใจเนาะ
แม่น
แม่น
บ่เคยเดะซะ
อืม วันนี้น้อง พอล่าทางว่าได้ผู้บ่าวอยู่ทางฝั่งไทย ถ้ามันชวนไปลิ้นอยู่ไทยอยู่อย่างนี้ไปอยู่บ่
ถามแม่ก่อน
ถามแม่ก่อนมันไปก็ต้องมีคนในเฮือนเอาไปไปน้ำ
โดย โดย
เพราะว่าคันเป็น คันว่าเป็นชู้เป็นแฟนกันบัดอายุเขาใหญ่พอแล้วเนาะ
โดย
แม่น
อันนี้ก็ยัง เฮียนอยู่พี่น้องยัง
ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการศึกษา
แม่นคันไปกันครั้งแรกไปผู้เดียวนี่ก็บ่กล้าไปข้อยก็บ่กล้าคือกัน
โดย
คันว่าไปหลายๆเทื่อเนาะเราก็
ญาติผู้สาวตัวบ่
แม่นข้อยก็ย้านคือกัน <laughs> นะครับ
เอ อ ทุกคำเราบ่เห็นย่านทุกคำเราเราไปเบิด เราไปไทยเราอยู่เราอยู่อยู่รอพักรอแถ้วซอยแถวละ
โอ
เลาะทั่วไทยเลยติ
ผักคาบผักคาบบ่
ปะคาปะคาบีบยัง
อ่าแม่นครับบีบบีบแกเป๊กๆๆนี่นะ
โอ
อื้ ม
มากระดิ่งงัวควายก็มีนะติ๊งติ๊งติ๊ง
บ่
อืมตัวติดแซน รถเป็นสิบล้อจังเหรอบ่โอ
เออรถสาม้ล้อ
อ๋อสามล้อโอเคสิบล้อ
<laughs> แม่น
น้องพอลล่าปีใหม่กี่นี่ข้าดาวอยู่ใส่น้องละ
บ่ได้ไป
บ่ได้ไปลิ้นทางใด
นอนอย่างเดียว
โดย
เอ
โดย
ออยู่เฮือนกับครอบครัว
อืม
ดีดีดี
เขาดาวอยู่กับมุ้งเขามุ้ง
อ่า ดีเนาะ
คนอื่นเขาดาว
เอาเข้ามุ้ง
ความสุขที่สุดก็คือการได้อยู่นำครอบครัวเฮานี่แหละเนาะ
แม่นแม่นแม่น
อ่า
โดย
หมู่คู่ก็อีกแบบนึง
แม่น
อ่าหมู่คู่มีชายก็อีกแบบนึงบ่แม่นว่าบ่ให้มี
โดย
แต่ว่าบัดงานเลี้ยงเลิกลาหรือจบไปเฮาก็ได้กลับมาเฮือนเฮาคือเก่า
โดย
อืม จะสิถามหยังอีก เอ่อมีมีคำถามคำถามหนึ่ง คือฮู้ว่าหลายๆคนนี่เปิดใจนี่น้องพลาเนาะมีหลายคนเนาะผู้สาวลาวบ้านเฮาเนาะ
โดย โดย
บ่ว่าไทยเพิ่นจนถามมันแหละเพิ่นก็บ่กล้า มันจนบ่ฮู้ว่าผู้ใดสิจริงใจกันแท้ อืมบ่ฮู้ว่าผู้ใดจริงใจผู้ใดก็เปิดใจผู้ใดก็เปิดใจโดดอึกกระทึก มื้อนี้มาเปิดผู้นี้ยังบ่คำมาผู้ใหม่มาอีก
เปิดอีกแล้วติ
เปิดอีกแล้ว แล้วน้องพอล่าคิดว่า โตเฮานี่นะเฮาเองนี่โตน้องพอล่านี่ มีดีอย่างเลยกะ อ่ามีจุดเด่น กว่าคนอื่นจังใดจังสิให้หนุ่มๆเชื่อใจว่า
ฮักแท้จริงจังบ่อ่า
แม่น คิดว่า
ความดีบ่
ฮะ
ความดี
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 คิดว่ามีความดี ความจริงใจเนาะ
โดย
อืมความดีความจริงใจ
ความดี ถ้าหากว่ามีแฟนก็สิหักสิล้มแต่กับแฟนบ่
ซื่อสัตย์เนาะ
โดย
สัตว์ซึ่งกันและกันเนาะ
ถึงอยู่ไกลก็ย่าบ่
โดย
สิท่าเนาะ
อืม
อืม
เจอคนที่ถูกใจเนาะ
โดย
อ่า
คิดว่ามีความดีอ่าคิดว่ามีความดีก็บ่ก็บ่แม่นว่าตัวเองมีดีกว่าคนอื่นเนาะ
แม่น
แม่น
คิดแต่ว่าแต่โตโตน้องนี่คิดว่าน้องนี่มีความดี ที่จะเอามาแข่งกับผู้หญิงหลายคนที่เปิดใจเนาะอืมเอามาก็บ่เห็นแม่นั่งนำเนาะแต่ละเทื่อเนาะ
แม่น
แม่เพิ่นก็บ่ได้ห้ามบ่ได้ให้แล้ว
โดย
อืมอืมอืมเอาเอาเอาเนาะ
คือคือว่าเห็นในเรือนนี่ปลูกผักพร้อมบ่
แม่น
ปลูกอยู่ไสอะน่ะ
ปลูกอยู่ดินข้างพู้น
อ๋อเป็นดินเจ้าเองบ่
เป็นดินลุง
โอ้แต่ว่าไผปลูก
แม่เฒ่า
แม่เฒ่าเป็นคนปลูก
โดย
ปลูกแต่ผักหั้นบ่คือว่ามีหยังบ่ได้เลี้ยงหยังบ่ซะ
เลี้ยงเป็ดกับไก่
อืม
อ๋อ
ปลูกขายบ่พัง
แม่น
อืมส่งตลาดแล้วเนาะ
โดย แม่ค้ามาเอา คันเขาบ่มาเอาแล้วก็เอาไว้
โอ้มาเอาถึงถึงที่เลย โอ้ดีเนาะพี่น้อง
แม่น
เพิ่นขายเทื่อหนึ่งนี่ได้เท่าใดว่า
ก็บ่รู้นำเพิ่นประมาณได้แสนหนึ่งแสนปลาย
อ๋อ
อืมบ่ได้ซื้อกินเนาะ
โดย
นัวอยู่บ้านเฮาพี่น้องเอ้ย
โดนบ่ซะขายเพื่อสิขายเทื่อหนึ่ง
เอาจนพักใหญ่พู้นแล้ว
จนผักใหญ่
อ๋อ
สร้างฐานแท้เนาะ
<laughs>
ตุกน้ำตีหัวได้ดิ
บ่ข้อยอยากรู้ ข้อยอยากรู้ว่าประมาณจักเดือนหั้นนะผักใหญ่
เนาะ อ่าเจ้าก็ถามไปชั้นเลย
<laughs>
อยู่ในดนบ่ขายว่าบ่รู้จนพักไงผู้ใดเนาะน้องพลาเนาะข้อยก็ถามตอบได้จะดอกอันนี้สร้างถามนี่ตุกน้ำใกล้ๆข่อยนี่ตีแทนน้องพลาได้นี่
โอ้ขากล้องก็ใหญ่กว่าได้
<laughs>
อ้าว
พักใหญ่นี่ประมาณจะสิประมาณสองทิศสามทิศเนาะ
เอา
โดย
มาใส่ปุ๋ยใส่หยังปลูกผักก็สิประมาณนั่นแหละสองทิศสามทิศนี่แหละ
อืม
บ่ฮอดอันกะก็เกือบเกือบเดือนหนึ่ง
มันก็อยู่ที่เราดูแลเนาะ
อืมใส่พุ่
โดย
อ่าอยู่ที่เราดูแลอ่าใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นฉีดยาฉีดหยังมันก็ใหญ่ไวพี่น้องเอ้ย
นใส่หยัง อืม
ยาเร่งยาหยังก็มีเนาะเดี๋ยวนี้
โดย
ก็เห็นเขาปลูก
ยาเร่งความหักมีบ่ตุ
มีคือกัน
มีบ่
มีมี
แบบเร่งแบบเขาอยากมักผู้นี้นะอยากเร่ง
เล็ก
ปุ๋ยเร่งยาใช่นี่
ปัง
มีคือกัน
เอาใจใช่บ่
เอาใจใส่
หนึ่งมายังหนึ่ง
หนึ่งคือเอาใจใส่
สอง
สองเนาะอ่าสองก็รักษาน้ำจิตน้ำใจกัน
สาม
อ่าสามก็มัน
หูจักทำมาหากิน
อ่ารู้จักทำมาหากิน
สี่
มีหยังก็อ่าโทรหาแบ่งปันกันกินจังซี่นะ
สี่
ห้า
หาแล้วตู้
ห้า
อืม คือ
หักเดียวใจเดียว
อ่าฮักเดียวใจเดียว
หก
เออ
มันก็มีหลายอย่าง
หลายเนาะหลายปัจจัยหลายปัจจัย
หลายหลายหลาย หลายปัจจัยหลายกรณีแบบเราต้องศึกษาไปนำ
แม่นต้องสื่อสารซึ่งกันและกันแหละเนาะ
อ่าเบิ่งไปนำ อืม
น้องพอล่ามักคนแบบใดเนาะถามอีกก่อน
แบบใดก็ได้
บ่แล้วหัวคนเลวคือตู้คำก็ได้บ่ หยอกอันนี้หยอกแบบเขาต้องต้องมีแหละแน่นึงที่ว่าเขามักในใจเขาอะนะ
เข้าใจเนาะหยอกหยอก
แม่นมักคนชั่วคือมักคนดี
แม่น
คนแบบใดก็ได้นี่คำว่าคนบ่ดีเขาก็บ่มักอะไรแบบมักแบบใดอะนะคนดีอยู่แต่แบบมักคนนิสัยแบบใดว่าซั่นซะ
แบบใดอ่า อืม
นิสัย นิสัยผู้ใหญ่
นิสัยผู้ใหญ่
อ่าแต่ผู้ใหญ่รู้จักฮักแพงกันช่วยเหลือทำมาหากินเนาะอ่าประมาณนั้น
โดย
แบบใดก็ได้นี่ห่วยเอามานี่
ห่วยเนาะ
นอนเว้นตะตื่นนอนตื่นสวยนั่งท่ากินเอาบ่ซั่นแบบนั้น
<laughs> บ่เอาเนาะ
เฮ็ด
บ่ฮอดเดือนออกเรือนโลด
อ่า
อ่าบ่
แล้วแล้วบ่เฮ็ดกินนั่นเพราะล่าว่าข้อยอยากกินข้าวแล้วได้นี่ว่า
เหล้าเมาสุราเนาะ
อืม
อ่าพาหมู่มานั่งเฮือนกินเหล้ากินเบียร์เวียกงานบ่เฮ็ดก็บ่เอาแล้วแบบ
กินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กิน
อ่า
แม่น
บ่เอาเด้แบบนั้นเนาะ
โดย
อ่า
ทุกคนก็ต้องอยากได้แบบซื่อสัตย์ดีต่อกันเนาะ
แม่นอยากได้คน
แม่น
อ่า
ดีมา
ทำมาหากินกันทุกคนพี่น้องเอ้ย
โดย
บ่มีไผอยากอยากได้คนชั่วเจ้าอยากได้คนชั่วบ่ไอ้ตุครับ
แม่น มันก็ไอ้โตชั่วบ่ชั่วนี่มันก็อยู่ที่บุญและกรรมเรา
โน
อ่า
บัดเฮาเอาไปเนาะ
แม่นมันอยู่ที่บุญที่กรรมเราสร้างมา
โดยโดย
อ่าบางทีก็คู่สร้างคู่สาคู่สมคู่ทำมาหากินก็มีคู่กรรมคู่เวรก็มี มันมีหลายอย่างเนาะแต่เรามันเลือกบ่ได้เพราะว่ากรรมเจ้า
แม่น
เฮ็ดมานำกันแหละอ่าถือมาแล้วพี่น้องทุกคำเชื่อแบบนี้ได้ทุกคำ
ถือมาเนาะ ถือมาแนวนี้
อืม
โดยอย่างคือเราสามคนนี่
จักจักแม่นเวร
ศีล
เป็นกรรมบ่เขาจะมาเจอเจ้า
จักแม่นหยัง
ศีลเสมอกัน
อ๋อยันว่าเวรกรรม
จัง <laughs> จะได้มาผูกพันกินข้าวกินปลาฮักแพงกัน
อืม
เขาว่าศีลเสมอกัน
เอาเอาบัด
เมาน้ำกันก็หลายมื้ออยู่เนาะ
โดย
ตอนไหนบัด
อืม เออ
<laughs>
ยามมีงานเลี้ยง
อ่า
อ่าอย่างงานวันเกิดบ่อย่างซี่
ก็อยู่นำกันช่วยกัน
งานปีปีปีใหม่บ่อย่างซี่อ่า
เทศกาลเนาะ
อืมใช่ใช่
เทศกาลต่าง
เพราะว่าปีใหม่บ่ได้เข้าดาวกับเจ้าซ้ำเนาะติดภารกิจ
ๆแม่น
ติดภารกิจคอยไปเข้าอยู่มุกดาหารบกสพี่น้อง
ทุกคำ ติดตามคลิปชุมอ้ายอยู่บ่
โดย
ติดตามเบิ่งอยู่บ่
บ่ได้เบิ่งดุปานใด
บ่ได้มึงดูอ่า
อืมมีแต่ไปโรงเรียนเนาะ
แม่น
จื้ออยู่บ่ชื่อนี่เอ้า
จื่อ
จื่อเบิดเลย
ตุสิทธิ์
อืม
ตุคำ อ้ายตุบี้
เจ้า
เอาจื่อแสดงว่าอยู่ในใจเพิ่นเนาะ
อยู่ในใจเสมอ
โดย
ต้องมีรางวัลแบบนี้อ่ะ
ติดตามอยู่
แม่น
เอารางวัลให้ไป
รางวัลเนาะ
คือมื้อนี้ฮู้บ่ซุอ้ายมาหยังมื้อนี้
มีรางวัลมาให้มีรางวัล
มีรางวัลมาให้ได้นี่
ของขวัญปีใหม่ของขวัญปีใหม่
แม่น
รับตารับตา
จำชื่อบ่ได้อีกเนาะ
รับตาอีกแล้วบ่
รับตาอีกต้องรับจะได้ก่อนนะ
ตั้งไว้ตั้งไว้
อ่าตั้งไว้วันนี้กล้องเจ้านะ
ตั้งกล้องตั้งกล้อง
ตั้งบ่
ตั้งแล้ว
ให้ตุกคำจับไปยัง
หรือให้คอยไปบ่สักให้คอยไปเอาให้น้องบ่
ให้ตุกคำจับไปยัง
มามาจับให้
อาจับจะเอา
จับงามๆได้
อ๋อรับตาเด้อรับตาเด้อ
เออก็จับ จับเท่าไหร่ดีเนาะ
ขัดมือนี่กระตุกตีตาเด้อ
เท่าไหร่ดีเนาะพี่น้องเนาะ
มีรางวัลให้เด้อ
เด้อพี่น้อง
อ่าสบายดี
นั่งใส่บัดนี้เออเป็นยังนั่งใกล้เนาะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังน้องน้องเนาะ
อ่าได้อยู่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 
บ่นอกเป็นขาวข่อยดำ
อ๋อ ไปเด้อน้องเพิ่นรับได้
รับรับเลย
รับเลยได้อันรับเลยได้ฮะ
อืม
แต่เด้บาทนี้เนาะ
โอ้หลายนะว้าวเป็นปึก
จากตับอ่ะนะสองปึก
สาม
จังหวะ
สามตับคุณไปจักจักแหนบ
จากจากแหนบเด้บาทนี้เนาะ
มึงตายเลยบอกกัน
นับ
อันหนึ่งสองสาม
สอง
เอาไซน่ะกูเห็น
อ่า
อ่า
อื ม
นับมันก่อนนับมันก่อน
จากใบเด้อันนี้เนาะ
น้องตะบี้นับก่อนเนาะ
หนึ่งสองสาม
ยังคือถึงสูงแน่อ่า
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าเก้าสิบเอ็ด สิบสอง
อืม
ชาซอง
ถ้าซองใบ
แม่น
ไม้ค่อยใบหนึ่ง
<laughs> อ่าบ่แม่นเนาะหยอกหยอก
ชาวบ่
สาวใบเนาะ
อ่าพื้นเบิ่งแน่พื้นเบิ่งแน่
อ่ะ อืม
โอ้สาวใบ
เขาเอิ้นพือประตูน่ะ
พื้นพื้นเบิ่งพื้นเบิ่ง
<laughs>
ปลา
นี่เนาะ
ปา
อ่ะ
ของของควันบ่นี่
ของขวัญปีใหม่มอบให้น้องพอลล่าเพิ่น
อ่ะ รับเลยเนาะ
อ่าอย่าลืมขอบใจเด้อน้องพลาเด้อ
โดย
อ่างามงามมา
งาม
โอ้บ่เงินไผนี่
เงินนั่นไอตุบี้เองเนาะ หยอกหยอกอ่ะบอกน้องเพิ่น
บ่แม่นเนาะ ก็คือว่าเงินน่ะอ้ายฮักเพิ่นอยู่ต่างประเทศ เพิ่นน่ะฝากมาให้น้องพอลล่า
คนคนเก่านะบ่
แม่นผู้เก่าผู้ที่
ผ่ามาสุดก่อน
ฝากมาสุดก่อนที่สมัยมาหาเนาะมาหาเจ้าแหละก็มาหาเจ้าแหละก็
อื ม
ผู้นั้นแหละ
โดย
ฮู้ฮู้เพิ่นเคยโทรมาหาอยู่บ่
เคย
มีเบอร์กันได้เนาะ
แม่น
โดย
อ่า
น้องเพิ่นก็จะได้ร่วมกับอ้ายเพิ่นอยู่ดอก
ฮู้เพิ่นบอกอยู่บ่นี่เอาเงินให้นี่
อืม
บ่ได้บอก
ได้ยินแต่เพิ่นว่าสิเอาให้
ของคนปีใหม่ซื่อๆ
เอ
โดย
แต่บ่ฮู้ว่ามื้อใดเนาะโอ
า
โดย
้
สำหรับน้องนี่น้อยบ่หรือหลายนี่
หลาย
หลายหลาย
คิดอยู่บ่ว่าสิหลายปานนี้ อ่า
ได้จ้างรถไปหลายเดือนอยู่เนาะ
โดย
โดย
เดือนเท่าใดก็น้อง
เดือนละแสน
เดือนละแสน
ได้แสนหนึ่ง
โอ้หลายเดือนเติบ
โอ้ ได้เป็นเท่าใดปีบ่ได้กับเรา
เคยมีคนให้เฮาหลายอยู่นี่อยู่บ่
บ่
อืมแต่เปิดใจมานี่มีแต่ชุมไอ้บ่เอามาให้
โดย
เนาะเนาะ
อ่า
สิบ่แบ่งมันชุใหม่ได้บ่
อ่า
หยอกเพิ่นเนาะพี่น้อง
แม่ฮู้แม่ก็สิดีใจเนาะมีคน
แม่ก็ยังบ่ฮู้อันนี้เนาะ
มีคนมาหักแพงแบบนี้เนาะ
โดย
แม่น
ที่เอาไป ใช้จ่ายอย่างแน่คร่าวๆนี่บอกพอบอกได้ป่ะ
เอาไว้เอาไว้ก่อนยังคิดบ่ออกว่าสิเฮ็ดหยัง
อื
เก็บไว้ก่อนเนาะใช่
ม
โดย
จำเป็นจังว่ากันเนาะ
โดย
อ่าเดี๋ยวขอยไปนั่งพูดก่อนสับบัดนี้
อ่าแม่นจะค่อยให้มา
อืมอืม
เพราะว่าราศีมันสิ
แต่ดนเลย บ่เวลาสีข่อยอยากให้เจ้ามาแต่ดนเลยนี่
ผิวผิวข่อยมันดำ
นักกล้องบ่
นะขากล้องเพิ่นนี่
เบิ่งขากล้องเพิ่นนะ
เบิ่งนี่
อ๋อตีหัวคนก็สลบอันนี้เนาะ
ข่อยมองแล้วมองอีกยังบ่มาอยู่เนาะข่อยว่าเอา
แม่นยังบ่มา
อืม นักอยู่บ่น้องตะบี้เวลาถือ
มาจับบ่มาจับ
กันนะ
ถ่าย
นักบ่
เวลาเวลาถ่ายดนๆกับประมาณยี่สิบ
เอ
สามสิบนาทีนี่ก็
อ
ปวดแขนได้ครับต้องได้เปลี่ยน
อื
เปลี่ยน
ม
จับเพราะว่ามันใหญ่
บัดผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็ใหญ่อะไรบัดผู้น้อยก็น้อยอะไรเนาะ
<laughs> นี่ครับน้อยๆข่อยนะ
การข่อยเก็บเงินอยู่
เก็บเงิน
อื
แต่บ่ฮู้มื้อใดเพราะว่า
ม
อ้าวอ้าวอ้าว
พอแต่กินข้าว
<laughs>
เอาเดี๋ยว
เอาเรื่องต่อเลยป่าน
บ่ฮอดไสละบาด
เดี๋ยวเด้อ
โดย
ที่ถามความรู้สึกน้องพลาก่อน
โอ้ชื่ออ้าวอ้าวอ้าว
เป็นอะไรน้องล่ะความรู้สึกเราตอนนี้
ดีใจ
ดีใจ
โดย
อืม
บ่เคยคิดดอกเนาะว่าสิมีผู้มาให้เฮาเนาะฮักแพงเฮาเฮาก็เฮ็ดแต่ความดีคือน้องเว้าหั้นแหละ
โดย
แม่น
เวลาลมเวลาคุยกับกับเพิ่นนี่ คุยเรื่องอย่างกันแน่พอเราสุพังได้บ่
อันเอาที่เราเราได้
อ่าเอาที่เราได้
อ่าสัก
ก็หลายเรื่องอยู่
อืม
อืมเรื่องอย่างในเรื่องครอบครัวเฮาบ่
ยก ยกตัวอย่างอย่างสักหนึ่งเรื่องซะอ่ะ
หนึ่งเรื่องเอาเรื่องหยัง
อ่า
เอารอดเอาสุพัง
ว่าโลดว่าโลดเนาะ
เรื่องอย่างแน่
จักสิเว้าแนวใด
<laughs>
ที่เฮาจื้อได้หั่นนะที่เฮาลมกับเพิ่นเพิ่นเวลาเพิ่นโทรมา
เพิ่นก็เว้าว่า เพิ่นก็เว้าเรื่องของเพิ่นนั่นแหละ
อืมเรื่องเกี่ยวกับเวียกงานเพิ่น
แม่น
เพิ่นก็บ่ได้ถามเจ้าบ่ว่าเฮือนชานเจ้าอายุเป็นจังใดพ่อแม่
อืม
ถาม
เพิ่นก็ถามเนาะ
โดย
คุยเรื่องแบบนี้
โดย
คุยชีวิตประจำวันเท่านั้นแน่เอา
แม่น
ประมาณนั้น
เนาะ
ดีใจนำเด้อของขวัญปีใหม่
โดย
แม่น
อ่าแม่ฮู้แม่คือสิ
ดีใจ
แม่แม่เฒ่าคือสิดีใจ
โดยแม่เพิ่นก็คือสิดีใจเนาะ
แม่น
ว่า
แม่ก็ไปเฮ็ดเวียกอันเฮ็ดเตาเฮ็ดหยังเนาะ
โอเต่า
โดย
ได้มือหนึ่ง
มือละแสน
ห่วยอันนี้มันเป็นเดือนมันจักนี่เราหานี่เนาะ
โดย
อ่าดีใจนำหลายๆบักประมาณนี้แหละเฮาก็ได้
โดย
ฝากให้น้องขอบใจอ้ายเพิ่นแน่
โดย นะเนาะ
ก็ขอขอบใจเด้อเจ้าให้น้องพอลล่าหลายส่ำใดก็ขอให้คืนเจ้าเป็นร้อยเท่าพันเท่า ขอสุขภาพเข้ม เข้มแข็งแข็งแรง ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มีเด้อ
สาธุเนาะเจ้าคือกันเด้อ
สาธุเนาะ
เจ้าก็คือการเรียน
โดย
อ่า
จบไวๆเนาะ
ไวๆ
โดย
อ่า
เฮาก็ถ้าฟังข่าวดีรุ่นไปนำเนาะอ่าว่าน้องเรียนจบจะ
แม่น
เรียนจบนี่ค่อยสิเอา
สำเร็จบ่
พาเพิ่นมาสู่คอนี่เอาบ่
ก็ยังว่าบ่ได้
สมมุติสมมุติ
สมมุติ
สมมุติ
โดย
เออ
อ่าเพราะว่าน้องก็คุยกับเพิ่นอยู่แล้วแม่นบ่อ่าน้องก็น่าสิเข้าใจรู้อ่าคุย
อ่าเอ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 า
แม่น
กับเพิ่น
เอาดีใจนำเด้อดีใจ
ใจ
โดย
นำ
นำใจนำ
เอาก็สิประมาณนี้
ไอ้จับก่อนเด้อบัดนี้สบายดีล่ะบ๊ายบาย
อ่าสบายดี
สบายดี
สบายดีเนาะ
สบายดีพี่น้องคลิปนี้ก็จะประมาณนี้พี่น้องเนาะจะมามอบเงินให้ทางน้องหล่าเนาะน้องน้องสาวพอลล่าพี่น้องเอ๋ยเนาะอ่าบ้านพีนใต้พี่น้องเอ๋ยเนาะเพิ่นก็ได้ของขวัญปีใหม่จากทางอ่าอ้ายอยู่ทางต่างประเทศเนาะอยู่พูนอยู่สวีเดนบ่เลยพี่น้องหักข้ามทวีปพี่น้องเอ๋ยเนาะอ่าเพิ่นก็มีของขวัญเป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นเนาะตั้งใจเรียนเรียนจบอาจจะมีข่าวดีพี่น้องเอ๋ยแต่ประมาณนี้พี่น้องเนาะอ่าก็ได้เป็นสะพานบุญได้เป็นสะพานหักมือนี่จ้ะอีกเทื่อนึงเนาะทีมงานปันสุขอ่าตุชิตกะขอให้ทุกคนทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บบุญหักษาพระคุ้มครองเบิดสุขุสู่คนพี่น้องสุดท้ายนี้ก็จะได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe บ่ข้ามโฆษณาให้เด้อพี่น้องเด้อสบายดีพี่น้องสบายดี